เรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันนางปริสาบุญรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไผทวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนา ในวันนี้ขออนุญาตนะคะ ขอพบผู้ปกครองและนักเรียนในรูปแบบนี้นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด -19 ทำให้โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ มีออนไซต์สลับกันบ้าง การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ถึงแม้ว่าคุณครูทุกคนจะตั้งใจ สอนนักเรียนตรงตามหลักสูตร แต่ก็มีข้อจำกัดในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ต้องรบกวนผู้ปกครองนะคะ ในการที่จะต้องนั่งเรียนกับนักเรียน นะคะ หรือบางบ้าน ก็มีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการเรียน ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์จึง พบว่ามีประสิทธิภาพไม่สูงนัก ถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ในปีการศึกษา 2565 นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายของรัฐบาลมีความประสงค์นะคะให้โรงเรียนทุกระดับ เปิดการเรียนการสอนออนไซต์ให้ได้ ในภาคเรียนที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป โรงเรียนอนุบาลไผทวิทยาของเรานะคะก็เปิด การเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นไป เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนักเรียนและคุณครู นะคะก็คิดว่าน่าจะอยากพบกัน นะคะ นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนจะมีความสุขได้พบเพื่อนได้พบคุณครู และได้ซักถามข้อสงสัยต่างๆจากคุณครูด้วยตนเอง แนวปฏิบัตินะคะในการเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้ส่ง เอกสารนะคะให้กับเรียนให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบ ขอผู้ปกครองโปรด ให้ความร่วมมือนะคะเพื่อที่ว่าคุณครูนะคะจะได้พบกับนักเรียนและได้ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เรามี ข้อตกลง ในหลายๆข้อด้วยกันนะคะที่เป็นไปตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School นะคะซึ่งขอให้นักเรียนปฏิบัติตาม นะคะนอกจากนี้เนี่ยผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญค่ะในการที่จะเตรียมตัวนักเรียนดูแลนักเรียน เราจะปฏิบัติตาม มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในเรื่องของการปิดเรียนเฉพาะเป็นบางจุดหรือบางห้องเรียนเท่านั้นเราจะไม่ปิดทั้งโรงเรียนนะคะ ผู้ปกครองมีส่วนสำคัญค่ะในการที่จะ ดูแลเมื่อนักเรียนอยู่ที่บ้านให้นักเรียนปลอดภัยเมื่อมาโรงเรียนคุณครูก็จะดูแลกันอย่างเต็มที่ นะคะทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งคณะครูบุคลากรจะพยายามอย่างเต็มที่ในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนนะคะ ผอ.ขอคุยกับนักเรียนบ้างนะคะ ในปีการศึกษา 2565 เมื่อนักเรียนมาโรงเรียน คุณครูจะเข้มงวดมากขึ้น เนื่องจาก ต้องเร่ง ทบทวนบทเรียน ทบทวนเรื่องการเขียนการอ่านให้นักเรียน คล่องแคล่ว รวดเร็วนะคะ แล้วก็สามารถที่เป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาต่างๆได้ นักเรียนต้องมีความอดทน ต้องขยัน มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน แล้วก็ต้องกล้านะคะ กล้าซักถามคุณครู ไม่เข้าใจในเรื่องใดต้องกล้าถาม นะคะ คิดว่าในปีการศึกษา 2565 การเหตุการณ์สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 น่าจะค่อยๆ เบาลง คลี่คลายลง ระยะแรกนี่นะคะ ระยะแรกเราจะจัดเป็น2กลุ่มก่อน เพราะว่าต้องการให้เว้นระยะห่าง ให้คุณครูดูนักเรียนได้อย่างทั่วถึง เมื่อสถานการณ์คลี่คลายลง มีความปลอดภัยมากขึ้น เราก็จะจัดเรียนเต็มรูปแบบ มาเรียนทุกคนพร้อมกัน ดิฉันขอขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่ได้ไว้ใจมั่นใจส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนเรา เมื่อเปิดเรียนนักเรียนมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนต้องปฏิบัติตามมาตรการ อย่างเข้มนะคะ อย่างเช่นว่านักเรียนจะต้องวัดอุณหภูมิ ที่จุดคัดกรองที่หน้าโรงเรียน ทุกคนค่ะ ถ้าใครมีอุณหภูมิสูงเกินจาก 37.5 นักเรียนจะต้องกลับบ้านไปสังเกตอาการที่บ้านนะคะ นอกจากนี้นักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย นะคะ ทั้งวัน ยกเว้นตอนรับประทานอาหารกลางวันเท่านั้นเอง นักเรียนจะต้องหมั่นล้างมือทำความสะอาดนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือจะด้วยสบู่ นอกจากนี้นักเรียนควรจะพยายาม ไม่เข้าใกล้กันนะคะ มันยังไม่ต้องเล่นกันนะคะ ไม่ใกล้ชิดกัน ต้องอยู่เว้นระยะห่างตลอดเวลา นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนักเรียนต้องสังเกตอาการตัวเองอยู่เสมอค่ะว่าเรามีอาการผิดปกติอย่างไรหรือไม่ เป็นไข้ตัวร้อนไอจาม มีน้ำมูกไหม นะคะ หรือว่า นักเรียนได้ไปสัมผัสคนป่วยไหมที่อยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ต้องนักเรียนจะต้องรู้ นะคะว่านักเรียนเนี่ยได้ ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือไม่ ทุกอย่างเหล่านี้นักเรียนต้องปฏิบัติให้เป็น ประจำทุกวัน นะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยควรที่จะ เขียนไทม์ไลน์ว่านักเรียนไปที่ใดบ้าง เพื่อที่เมื่อป่วยแล้วเนี่ยเราจะได้ตามได้นะคะว่ามีใครใกล้ชิดบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องปฏิบัติ นะคะ เพื่อ ป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลตัวเอง อย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนเล็กๆคุณครูประจำชั้นก็จะดูแลอย่างใกล้ชิด จะต้องสอบถามเรื่องอาการ หรือสังเกตอาการของนักเรียนทุกวันนะคะถ้านักเรียนที่โตป .4 ป .5 ป .6 นะคะดูแลตัวเองคุณครูก็จะซักถามเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเวลาอยู่ที่โรงเรียนนะคะเมื่อเกิดมีอาการป่วย คุณครูประจำชั้นก็จะแยกนักเรียนนะคะไปอยู่ในนะคะห้องกักตัวนะคะเพื่อให้คุณครูห้องพยาบาลนะคะตรวจ นะคะตรวจ ATK แล้วก็ซักถามประวัติ แล้วก็จะติดต่อผู้ปกครองนะคะให้รับนักเรียนกลับไปที่บ้านนะคะถ้านักเรียนป่วย รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะก็ส่งนักเรียนรักษา สถานพยาบาลทุกแห่งนะคะก็จะ รักษาให้อยู่แล้วนะคะตามนโยบายของรัฐบาลผอ.คิดว่านักเรียนทุกคน น่าจะอยากมาโรงเรียน นะคะเพราะว่าการเรียนออนไซต์นักเรียนจะได้รับประสบการณ์มากขึ้นนะคะผอ.ก็หวังว่านักเรียนจะไม่ขาดเรียนนะคะไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ขาดเรียนนะคะ สำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ โรงเรียนก็ขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ปกครอง ในการดูแลนักเรียน เข้มงวดนักเรียนสักนิดนะคะ แล้วก็ให้โอกาส โรงเรียนนะคะที่จะได้สอนนักเรียนอย่างเต็มที่ เมื่อมีข้อสงสัยประการใดหรือปัญหาสิ่งใด ขอผู้ปกครองได้ประสานกับคุณครูประจำชั้นเป็นรายคนก็ได้นะคะจะในรายกลุ่มของห้องหรือจะเป็นส่วนตัวก็ได้ค่ะ เพื่อเราจะได้แก้ปัญหา ร่วมกันโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่มีความเชื่อมั่นและไว้ใจส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลไผทวิทยาแห่งนี้ ดิฉันและคณะครูบุคลากรทุกคน จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะอบรมสั่งสอนบุตรหลานของท่านให้เป็นคนดีคนเก่ง เติบโตเป็น พลเมืองที่ดีของประเทศไทยค่ะในวันนี้ดิฉันขอรบกวนเวลาของทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ